สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ สิให้มาเบิ่งภารกิจอีกหนึ่งภารกิจพี่น้อง เตรียมพร้อมเนาะ เตรียมพร้อม อ่า เพราะว่าจะถึงฤดูกาลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ข้าวเนาะมันก็มีอยู่สามชนิดเนาะพี่น้องในโซนภาคอีสานเนาะ สามชนิดถึงสี่ชนิดเนาะแต่ส่วนหลายผมจะได้ อัดเนาะอัดอยู่แค่สามชนิดก็คือ เอ่อ พันธุ์ข้าวสามสามเนาะพันธุ์ข้าวกขสิบห้าแล้วก็พันธุ์ข้าวร้อยห้าเนาะ ก็ตอนนี้ก็ข้าวสามสาม ก็ จะเริ่มเกี่ยวแล้วครับ ก็จะได้เริ่มเกี่ยวแล้วเนาะ ก็ บ่เกินเดือนตุลานี่เนาะพี่น้อง ก็น่าจะ ได้เกี่ยวเนาะหรือว่า เริ่มอัดเนาะเป็นบางจุดพี่น้อง มื้อนี้ก็ไล่เป็นสเต็ปครับ นี่ก็จบถือว่าจบครับเหลือแค่ประกอบเนาะ เพราะว่าเช็คลูกปืนเรียบร้อยแล้วครับเช็คลูกปืนเนาะ ชุดราวหนวดกุ้งเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ ผมจะไล่เก็บเป็นสเต็ปสเต็ปไปเนาะ ออกจากราวลูกปืนแล้วผมก็จังสิไปเก็บกระบอกสูบออกจากกระบอกสูบแล้วปุ๊บผมก็จะไปเก็บพวกชุดมัดเนาะ ไปเช็คพวกชุดมัดออกจากชุดมัดแล้วปุ๊บถึงจะมาจบอยู่ที่แขนโกยฟางแล้วก็ระบบโซ่เนาะพี่น้อง แล้วก็สายพานเนาะ มื้อนี้ล่ะพี่น้อง ก็จะเสร็จสิ้น การซ่อมบำรุงเนาะการเช็ค เพื่อเตรียมความพร้อมเนาะพี่น้องเพราะว่าเวลาเราอัด อย่างบ่ได้ก็ คน คนที่ว่าหรือว่า เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะ ที่ใช้รถอัดฟางอยู่เนาะพี่น้องบ่ว่าสิรุ่นใดยี่ห้อใดแบรนด์ใดเนาะ คือกันเบิดพี่น้อง ก็ เฮ็ดงานไปซ่อมไปครับ เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรรู้เนาะ บางอย่างเนาะ เส้นผมบังภูเขาพี่น้อง ก็นี่ครับเครื่องรุ่นนี้ก็ปัญหาจะ จุกจิกแน่พี่น้องเครื่อง KMT นี่ปัญหาจุกจิกครับมีจุดใดที่โม่ได้ควรโม่ครับมีจุดใดที่แก้ไข ก่อนได้เลยคือแก้ไขพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เก็บภาพเนาะ วิดีโอมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะว่า เอ่อ บ่าวจิ๋วบ้านนานี่ใช้เครื่องอัดฟางชีวิตแต่ละปีนี่เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็คือ ตอนนี้ ชุดราวหนวดกุ้ง ก็บ่มีปัญหาหยังก็แค่ เปลี่ยนครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนหนวดกุ้งเนาะพี่น้อง ตัวเนี้ย หนวดกุ้งตัวนี้เนาะพี่น้อง ก็เปลี่ยนไปก็หลายตัวอยู่ครับ หลายตัวอยู่ ก็เกือบสิบตัวครับ เปลี่ยนไปเนาะ เพราะว่ามันขาดพี่น้อง ปัญหาเรื่องการขาดเครื่อง KMT กับเครื่องคูโบต้า หนวดกุ้งจะขาดดุพี่น้อง ผมว่านะ เพราะว่า เนี่ย เขาบ่คือแม็กซี่พี่น้อง เขาจะเป็นเหล็กกลม เหล็กกลมบัดนี้เอาเหล็กมานั่ง นั่งกันจั่งซี้พี่น้อง หลังเหล็กมันชนกัน มันให้ตัวใดพี่น้อง มันพลิกซ้ายพลิกขวา แล้วมันมาเสียดสีกับกาดพี่น้อง เสียดสีกับกาด เฮ็ดให้หนวดกุ้งขาดเนาะ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้หนวดกุ้งขาดบ่อยพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเบิ่ง เนี่ยเสียดสีจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่า มันให้ตัวใดครับ มันบิดซ้ายบิดขวาได้ ตัวนี้มันบิดซ้ายบิดขวาได้ ถ้าเกิดมันเจอฟางหนักๆเนาะ หรือว่าเฮ็ดงานไปแล้วน็อตมันหลวมเนาะ น็อตมันคลายตัว มันก็จะบิด บิดซ้ายบิดขวาได้ แล้วก็มาเบียด เบียดกาบตัวนี้พี่น้อง เฮ็ดให้หนวดกุ้งขาด แล้วก็กาด ขาดคือกันพี่น้อง ปีกกาดขาดได้คือกัน แล้วก็เสียงดังพอสมควรพี่น้อง แต่ก็ คือว่าเลยพี่น้องเสียงดังทุกคันครับ รถอัดเฟืองครับ ถึงสิซ่อมบำรุงดีปานใดก็ มีเสียงดังเกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นเครื่องจักรกลหนักเนาะ มีแต่เหล็กทั้งนั้นพี่น้อง ก็นี่แหละครับ หลักๆก็สิมาเช็คบูชพี่น้อง เช็คว่า เอ่อ แกนเพลาเนาะ แกนเพลายึด หนวดกุ้ง สภาพพร้อมใช้งานบ่หรือว่าต้องแก้ไขเนาะ แล้วก็บูชลูกยาง บูชลูกยางนี่พี่น้อง เป็นบูชลูกยางนะ อันนี้ผมชโลมจระบีเนาะ มันเป็นลูกยาง ว่ามันสึกแฮงบ่เนาะ คันแม่นสึกเราก็ต้องถอดรื้อเบิดเด้อพี่น้อง ต้องถอด ตะกร้อนี่วางลงเลย แล้วก็รื้อออกทีละชิ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่า ของผมมันเป็นชิ้นเดียวครับ มันเป็นเหล็กแป๊บยาวเลยพี่น้อง ยาวจนสุด เพี้ย จนฮอด ไอ้ขาลูกปืนลูกเบี้ยวเลย แต่ขาลูกปืนลูกเบี้ยวนี่สิเป็นเพลาตันเด้พี่น้อง เป็นอะแดปเตอร์เนาะ มาซุบใส่กัน แล้วก็เจาะน็อตล็อกเนาะ ล็อกเพื่อให้มันทำงาน ไปในกันพี่น้อง ระหว่างเอ่อลูกปืนลูกเบี้ยวกับเอ่อ กลไกของ ระบบหนวดกุ้งเนาะ ไปในกันพี่น้อง ก็นี่แหละครับ ทุกปีครับ ต้องรื้อทุกปีครับ จุดนี้ ต้องรื้อทุกปีครับ แล้วก็ เบิ่งแล้วปุ๊บอ่ะโอเค มันบ่มีปัญหาหยังพี่น้อง ต่อไปก็มาเช็คลูกปืนพี่น้อง ประเด็นหลักเลยนี่รื้อออกมาเพื่อที่จะเช็คลูกปืนครับ ว่าลูกปืนมันพร้อมใช้งานบ่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้เปลี่ยนครับ ลูกปืนบ่เสียหายหยังเนาะ บ่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวอย่างครับ เพราะว่าซื้อมาไว้ตั้งแต่ปีก่อนครับบ่ได้ใช้ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แต่วิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนง่ายครับ เปลี่ยนง่าย รื้อด้านข้างครับ รื้อด้านข้างแค่สองสามอันครับรื้อกาดเนาะ รื้อกาดออกสองสามอัน แล้วมันจะมี หูอยู่ด้านข้างพี่น้อง เพื่อให้ลูกปืนนี่เนาะ มันหลบเข้าไปข้างในพี่น้อง แล้วก็ หันขาตัวนี้มา เลื่อนขาตัวนี้มา เพื่อให้มันตรง ตรงกับหูที่มันซุบลูกปืนเข้าไปเสื่อง เข้าไปหลีข้างในพี่น้อง แล้วก็ดันออกมาเนาะ แล้วก็ขันน็อต เปลี่ยนง่ายครับตัวนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับ เนี่ย หูนี่แหละ นี่หูนี่แหละ ลูกปืนสิซุบเข้าไปข้างใน แล้วก็เลื่อน ขาตัวเนี้ย เลื่อนลงมาปุ๊บ ให้มันตรงกับหูเนาะ ก็ใส่น็อตง่ายๆครับตัวนี้ ตัวนี้เปลี่ยนง่าย เซอร์วิสง่ายครับ ก็ลูกปืนตัวนี้คันแม่นผมจำบ่ผิดเนาะ ผมซื้อมาปีที่แล้วก็คือประมาณหกร้อยกว่าพี่น้อง หกร้อยห้าสิบหรือเท่าใดนี่แหละพี่น้อง น่าจะบ่ต่ำกว่าหกร้อยครับ คันแม่นจำบ่ผิดเนาะ ประมาณนี้ครับ ก็นี่แหละพี่น้อง ก็จะได้ชโลมน้ำมันทั้งเบิดครับ ก็จะเอาน้ำมันเครื่องเนาะ มาชโลมทั้งเบิดเลยพี่น้อง ผมสิชโลมไว้ทั้งเบิดเลย ชโลมไว้ แล้วก็สิประกอบกาดเข้าไปคืนพี่น้อง แล้วก็ตั้งกาดใหม่ให้มัน เสมอกันพี่น้อง อันนี้ตอนแรกมันบ่เสมอ มันสูงมันต่ำจังซี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเห็นบ่ มีสูงมีต่ำเพราะว่าปีนกันเทเนาะ เพราะว่าของผมนี่บ่ค่อยได้ดันกันเทครับ มีปัญหาในเรื่องกันเทหน้าเนาะของ ชาวบ้านเนาะ บางคนก็ ไปขอซื้อเฟืองเพื่อนบ้านจังซี้ เขาก็บ่ให้ดันกันเท ผมก็ต้อง เอ่อ มีการ modify รถเนาะ เพื่อให้มันยกข้ามกันเทได้ คล้ายๆกับ คูโบต้าเนาะ หนึ่งสาม หนึ่งสามห้า แม่นบ่ หนึ่งสามห้า เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง โม่ให้คือกับแขนคูโบต้าเนาะ แล้วก็ยกควมได้เลยพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาไล่จุดต่อไปครับพี่น้อง จุดที่สำคัญจุดที่สองเนาะ ไล่ไปเป็นสเต็ปเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ